สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NA-DECH-NA นะครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆสำหรับคนที่ใช้รถนะครับที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่าระบบปฏิบัติการที่มากับตัวรถนะครับอย่างผมเนี่ยผมใช้ Toyota Corolla Cross ใช่ไหมครับซึ่งระบบเนี่ยก็สามารถรองรับนะครับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วด้วย สุดท้ายก็ได้มาเจอตัวนี้ครับหลังจากที่ผมศึกษามาสักพักหนึ่งนะครับตัวนี้เลยครับ Carlinkit นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ Android Box นะครับซึ่งจะเอามาต่อเพิ่มเติมกับตัวของรถนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานแบบ Android Auto ได้แบบเต็มรูปแบบนะครับ สามารถดูคอนเทนต์ได้โดยที่ขับรถไปได้แล้ว ไม่มีการตัดหน้าจอของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ interface นะครับของตัวกล่องหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับส่วนการแบ่งหน้าจอนะครับจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเพลงที่เราทำการเล่นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอปนะครับ โดย default ของมันจะเป็น Google Map นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนเป็น shortcut นะครับ เราสามารถลงแอปเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมลงเพิ่มเติมนะ เป็น Netflix นะครับ เป็น A-Time Fun Fin แล้วก็ดูทีวีผ่าน เอ ไอ เอส Play นะครับ เอ ไอ เอส Play เนี่ยผมชอบนะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายดีนะครับ สามารถดูทีวีได้อยู่ในรถนะฮะ ในราคาแค่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปสั่งซื้อดูได้นะครับสำหรับกล่อง Android Box นะครับตัวนี้ Carlinkit นะ